ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KEQDUO กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรายังอยู่ในช่วงของรีวิว episode สามนะก็ยังอยู่กับโคตรเซียนโรงเรียนพนันกันอยู่ครับ แต่วันนี้เราจะอยู่ในภาค kakegurui futago ฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือภาค twin นะ เป็นภาคของน้องแมรี่นะครับ ก็คือโคตรเซียนโรงเรียนพนันภาค twin ครับ
はじめまして、私早乙女メアリ。よろしくね。
速だけどジャバミさん。
อ่า แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยครับ ก็คือคุณเคนนะ ก็จะมาร่วมรีวิวกับผมนะว่าความรู้สึกหลังอ่านนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับ
สวัสดีครับผมเคนนะครับ ก็
อ่า
ยินดีเป็นเกียรติมาได้ร่วมกับโค Channel ครั้งแรกกับผู้เปิดใหม่ครับ ก็มือใหม่ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่า ไม่แน่ครับ
อ่า
ในอนาคตอาจจะมีช่องคุณเคนนะครับ
ครับผมเป็นพูดเรื่องเรื่องย่อเรื่องนี้ฮะ
อ่าครับ
ก็เกิดเรื่องครับ เรื่องนี้จะเป็นเขาเรียกว่า alternative route หรือเป็น route แยกจากภาคหลักนะครับ เรื่องย่อของเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของแมรี่ที่เพิ่งเข้าโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเนี้ย
อ
ใหม่เลืยตั้งแต่แรก
ม ก็คือตอนช่วงปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถ้าพูด ใช่ครับมันมันคือช่วงปีหนึ่งถ้าพูดถึง
อืม
Yumeko Jabami Yumeko คือนางเอกภาคหลักก็คือจะอยู่ที่ปีสองอ่ะอันนี้คือ
อ๋อปีสอง
การเข้ามาในปีหนึ่งของแมรี่ในฐานะนักเรียนดีเด่นทุนได้รับทุนเข้ามาเรียน
อืม ว้าว อืม
โดยที่ตัวเองก็ไม่ทราบว่าโรงเรียนเนี้ยมีการเล่นเป็นเป็นเป็นการเล่นหลักใช่
เป็น อืมเป็นการพนันเป็นหลักนะครับ
ถูกต้องเรื่องย่อเรื่องนี้ก็คือเมื่อแมรี่เข้ามาเนี่ยในฐานะนักเรียนเรียนดีเนี่ยก็ได้พบกับเพื่อนของเธอสมัยประถมเนี่ย
อืม
มีชื่อว่าฮานาเทมาริ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวใหม่เรื่องหนึ่งเป็นเพื่อนสนิท
อ่า
หลักของแมรี่ซึ่งก็น่ารักพอสมควรนะครับ
อ่า ใช่ น่ารักมากนะ
<laughs> ใช่ผมลองอ่านดูแล้วก็รู้สึกมีเสน่ห์ใช้ได้
อือฮึ
ก็เริ่มต้นมาก็เธอก็ได้ค้นพบว่าตัวเพื่อนของเธอเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงเลยถ้าหลายคนเข้าใจกันดีก็คือสัตว์เลี้ยงในนี้จะเป็นระบบ
อ่า ก็คือโปรจิฮะ เป็นโครงสร้างของโรงเรียนพนันฮะ
ใช่ครับที่ตัวตัวของท่านประธานเรียนเนี่ยได้ตั้งขึ้นมาเป็นระบบนี้ขึ้นมาคือระบบสัตว์เลี้ยงอ่า
อ่าใช่ใช่ฮะ
ก็คือตั้งแต่ที่แมรี่เข้ามาก็มีระบบสัตว์เลี้ยงที่มีประธานนักเรียนคือโมโมบาริเป็นคนคุมอยู่ตั้งแต่แรกเลย
ก็ ก็คือ ก็คือเป็นประธานคนเดียวกับภาคของภาคหลักเลยฮะ ภาคจาบามิฮะอ่า
ใช่แล้ว
ต่อไปนะครับ เราก็จะรีวิวความรู้สึกหลังที่เราได้อ่านกันนะครับ คุณเคนว่าไงครับ
ก็ภาคนี้จะให้คนละรสชาติเกี่ยวแตกต่างจากภาคหลักนะครับถ้าพูดถึงภาคหลักเนี่ย
อืม
Yumeko จะเป็นคนที่เล่นพนันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งใช่ไหมครับจะมองเห็นเม็ดกลกลโกงเล็กๆน้อยๆได้อย่างละเอียด
อ่าใช่ใช่ จริงฮะ จริง
พูดง่ายๆคือ big brain พอสมควร
มีเนตรวงแหวนนะ ตาแดงๆนะ
ใช่
มองออก
ซึ่งวิธีการเล่นของของยูเมโกะเนี่ยจะเป็นคนที่เล่นค่อนข้างที่จะคล้ายๆแบบบ้าคลั่ง
อ่า
ค่อนข้างจะบ้าคลั่ง
ใช่ ก็จะคนละแนวกับแมรี่
ลุก ลุกสุดใจใช่แต่ถ้าเกิดแมรี่เนี่ยจะเป็นคนที่เรียกว่าเออ
อ่า ใช้สมองล้วนๆ
ใช้สมองล้วนๆอ่านเกมแล้วมั่นใจผูกพัน
อ่า ใช่ใช่
ขาดเต็มที่อ่านขาดเลย
ใช่อ่ะ
ซึ่งมันจะแตกต่างคนละสไตล์กันเลย
อืม
แน่นอนว่าไฮไลท์ในเรื่องนี้ก็คือยังเป็นความ big brain อยู่เหมือนเดิมนะก็คือ
อ่า
ยังเป็นการที่แบบมีกลโกงเข้ามาในเกมพนันแต่ละต่างแต่แตกต่างไปแต่เธอก็สามารถมองเห็น
อืม
กลโกงนั้นได้ถึงแม้จะใช้เวลาสักพักก็ตามเธอก็สามารถพลิกไอ้จุดที่เธอเสียเปรียบเนี่ยให้กลายเป็นได้เปรียบได้เสมอ
อืมฮึ พลิกล็อกได้อืม ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกเลยแมรี่เพิ่งเข้าโรงเรียนมา แต่แบบไม่ได้สายเดียวกับจามิยูเมโกะที่แบบเก่งพนันอยู่แล้ว อันนี้เหมือนแบบเป็นคนธรรมดาแล้วก็มาพลิกล็อกฮะ ก็ถือว่าเป็นคนละสไตล์ฮะ แล้วก็ได้รสชาติที่แปลกใหม่และค่อนข้างดีนะครับ
ใช่แล้วครับ
คุณเคนมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ สำหรับคนที่อ่านครบเล่มหนึ่งถึงเล่มที่สิบแล้วฮะก็เล่มล่าสุดเลยครับเพิ่งออกวันนี้เลยครับ
ก็ หลังจากอ่านดูแล้วก็จุดเด่นของชื่อไทยก็คือโคตรเซียนโรงเรียนพนันเนี่ย
อือฮึ
คือมีการสร้าง character development and character enrichment ที่ดีมาก
เจ น
เช่นอย่างตัวแมรี่เองคนก็ไม่รู้หรอกว่าภาคหลักอยู่ดีเธอมายังไงอยู่ดีก็มาเธอมาเจอยูเมโกะใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยคนจะได้เห็นการพัฒนาหรือความสามารถ
อ่าใช่ใช่ใช่ ความพัฒนาอ๋อ
skill ต่างๆแลกเลื่อมเลยตั้งแต่แมรี่เข้ามา
อืม
พูดง่ายๆถ้าเกิดอ่านเล่มนี้ภาคเนี้ยจนจนจบเนี่ยคุณจะเข้าใจความสามารถ
ก็คือเราจะ อือฮึของแมรี่แล้วก็
และความและจุดเด่นของเธอ
อืมแล้วความเป็นมาของเขา
ใช่แล้วคุณจะเข้าใจเขาเรียกว่าตัววิสัยทัศน์หรือตัว
Yes
attitude ของตัวตัวละครนั้นเลยชัดเจน
ทัศนคติของแมรี่นะครับ
ใช่ ไม่ใช่แค่แมรี่คนเดียวครับจริงๆก็ยังมีความสามารถที่เรียกว่าใช้ได้สมควร
อ่า ใช่ฮะก็คือภาคเนี้ยมันไม่ได้มีแมรี่เพียงแค่คนเดียวนะก็เรียกได้ว่ายังมีตัวละครอื่นๆค่อนมาเสริมนะแต่ว่าก็คือไม่เป็นตัวละครใหม่เลยฮะที่ไม่อยู่ในไม่เกี่ยวกับภาคหลักเลยฮะ เอ่ออาจจะเรียกว่าเป็นช่วงก่อนนะมันก็เลยทำให้แบบมีพนักเรียนคนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่าตัวละครที่ออกแบบมาผมว่ามันก็ออกแบบมาค่อนข้างโอเคฮะเพียงแต่ว่ายังสู้ภาคยังขาดเสน่ห์เท่าภาคหลักไม่ได้ฮะก็เรียกได้ว่ามีตัวละครที่น่าจดจำอยู่เพียงแค่คนสองคนนะถือว่าดีฮะจะได้ไม่เด่นเกินภาคหลักนะสำหรับผมความคิดผมนะครับข้อดีผมว่าเรื่องนี้ก็ยังทำได้ดีฮะอย่างที่คุณเคนพูดเลยฮะได้ได้ได้ตามมาตรฐานเลยครับโชคดีฮะว่าลายเส้นได้คนวาดคนเดียวกับภาคหลักนะถ้าอย่างที่คุณรู้ภาคมิโดริก็คือได้คนวาดคนละคนนะมาเลยทำให้ผมว่า feeling ในการอ่านมันเปลี่ยนไปฮะแล้วก็เหมือนกลายเป็นว่าไม่ใช่โคตรเซียนโรงเรียนพนันต่อไปเราช่วงให้คะแนนฮะคุณเคนเต็มห้าคุณให้เท่าไหร่ครับ
เต็มห้าผมขอให้ สามจุดแปด แล้วกัน
โอ้โหทำไมต้องสามจุดแปดครับแต่ละคะแนนมาจากไหนบ้างครับ
อย่างแรกฮะให้ง่ายนะปกสวยครับ
ปกสวยครับ
ปกสวยมากครับเนี่ยผมรบกวนนิดนึงฮะขอดูปกอย่างเล่มสองนะครับ เรียนดูเลยอย่างเงี้ย ผมชอบการวาดที่ดูมีเสน่ห์อย่างนี้มาอ่าอย่างนี้เล่มสองเล่มสามผมก็นับว่าเป็นการวาดที่เรียกว่า
อื ม เขาดึงเขาสามารถดึงเสน่ห์ตัวละครมาได้ดี
มีการ ใช่นี่ก็เป็นแบบ ตัวอย่างให้ดูนะจริงๆผมว่าทุกเล่มก็มีการวาดที่เรียกว่าแสดงให้เห็นถึง
ใช่ใช่ถึงเสน่ห์อ่า
เรื่องอะไรบางอย่างที่จะปรากฏขึ้นในตอนนั้นด้วย
ใช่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 อ่าพอยที่สองครับ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าอย่างน้อยไม่มีการตัดจบแบบละครไทยอ่ะ
อ
อ่าพอืเราอ่านจบเงี้ยสมมติจะมีเกมพนันเงี้ยมันจะไม่มีการค้าง
ม อ่า
พอเราอ่านจบปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเกมที่เราเล่นหนึ่งเกมนั้นเราจะจบภายในทันทีเราจะรู้ผล
ก็คือจบแบบเคลียร์ไม่มีปัญหา
ใช่ อ่านง่ายเข้าใจง่ายไม่ยากเกินไป
อ่าอ่า แล้วพอยที่สามนะครับ
ข้อที่สามผมให้ในรูปแบบของเกมครับ
อื
ในรูปแบบของเกมพนันที่คิดมาแต่ละอย่างนั้นเรียกว่าค่อนข้างที่น่าสนใจเกมที่ฟังดูแล้วจะตอนแรกอาจจะเข้าใจยากครับต้องใช้เวลาในการเข้าใจเกมสักพักใหญ่พอสมควร
ม อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่พอหลังจากเข้าใจเกมเป็นเกมที่ต้องเรียกว่าใช้กลยุทธ์กลยุทธ์และใช้หัวมากพอสมควรในการที่จะชนะ
อือฮึ ใช่ใช่
หรืออาจจะมีความหัวหมอเล็กน้อย
อือฮึ
อ่าแต่อาจจะไม่เท่าภาคหลักภาคหลักจะ
อ๋อ
big brain มากพอสมควร
อ่ะถ้าเปรียบเทียบกับภาคหลักอ่ะคุณว่ามีตรงไหนแตกต่างกันบ้างอะ
ตัวละครถ้าเกิดตัวละครที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่เนี่ยอ่าอย่างเช่นตัวแมรี่เองหรือจะเป็นตัวท่านประธานเองเนี่ยเรียกว่าตรงนี้สร้างได้ดีมากเรียกว่าตัว
อ่า อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
character นั้นมี attitude และมีวิสัยทัศน์มีวิธีการพูดที่เหมือนเดิมหมด
ก็ยังดีเหมือนเดิม อืม ก็ยังคงเสน่ห์ของภาคหลักอยู่
เป็นจุดเด่น ใช่คงเสน่ห์แล้วถ้าเกิดที่เพิ่มมาก็อาจจะเป็นตัวละครใหม่ๆที่เราไม่ได้เห็นในภาคหลักเข้ามานี้
อืม
ก็อาจจะแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเข้าใจตัวนี้ใหม่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ให้ความรู้สึกสดใหม่ไปด้วย
ใช่
และอีก ศูนย์จุดแปด นะครับ มาจากไหนครับ
ก็ ศูนย์จุดแปด มาจากความพลิกล็อกหรือเรียกว่า
อืม
ตัวของพล็อตที่วางมาเนี่ยให้ story มันเข้าใจได้ แบบซับซ้อนหรือพลิกล็อกเนี่ยมันยังไม่ไม่เด่นเท่าภาคแรก
ไม่สุด อ๋อ ไม่ไม่เด่นเท่าภาคหลักนี่เอง
ใช่เข้าใจพล็อตง่ายอะไรอย่างนี้ไม่ยากเกินเช่นบางทีเกมไพ่เนี่ย
อืม
สมมติถ้าเกิดคุณตามไพ่ทันเนี่ยคุณอาจจะรู้ว่าไพ่ที่ถูกใช้ไปแล้วเนี่ย
อ๋อก็คือจับ get ได้
มันยังจับ get ได้อยู่
แต่ก็ สามจุดแปด ผมว่าถือว่าไม่เลวนะฮะ
ใช่
ไม่เลวไม่เลว ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านก็ต้องลองอ่านดูนะ แต่ในฝั่งของผมอะผมจะให้ที่ สาม คะแนนนะ ก็หลักๆก็คล้ายๆคุณเคนนะ พอยที่หนึ่งของผมก็คือเรื่องลายเส้นนะ สวยครับ ถูกใจฮะ เหมือนภาคหลัก โอเค เอาไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็ยังแสดงลายเส้นก็ยังแสดงอารมณ์ออกมา ได้ดีฮะ ว่ามันอารมณ์มูดเป็นยังไงนะตอนนั้นสถานการณ์อย่างนั้น ส่วน point ที่สองก็คือตัวแมรี่ฮะ อันนี้ผมให้เพื่อตัวแมรี่จริงๆนะ ผมชอบตัวละครนี้เป็นเป็นเป็นหลักอยู่แล้วครับแบบ
เห็นด้วยนะครับผมก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ครับแบบ คือเธอดูมีเสน่ห์แล้วแบบน่าค้นหาแล้วแบบอยากรู้ที่มาที่ไปของเขาว่ามาจากไหน แล้วกลายเป็นคนแบบนี้ได้อย่างไรฮะ ก็เรียกได้ว่าอันนี้เอาไป point ที่สองแบบแมรี่เต็มๆเลยฮะ point สุดท้ายนะครับ ผมก็ยังให้เรื่องเสน่ห์ของโรงเรียนพนันนะ เพราะว่า ต่อให้เป็นภาค twin ก็จริงฮะ แต่ว่าเสน่ห์มันยังมีอยู่จริงๆฮะ อาจจะไม่เท่าภาคหลัก ก็แต่ว่าผมว่ามันก็ทำได้อยู่ในมาตรฐานที่ว่า เออ มันควรที่จะเป็นมากกว่า เพราะถ้าเท่าภาคหลักมันอาจจะดู ดูสูงเกินไป อาจจะแบบดูเด่นเกินไปอาจจะไม่ work ฮะ ก็เรียกได้ว่าเอาไปสามเต็มห้าเลยครับ ในฝั่งข้อเสียคุณเคนคิดว่ามีข้อเสียอะไรบ้างไหม
มีครับยังเป็นข้อเสียที่คล้ายๆกับภาคหลักเหมือนเดิมคือเรื่องจำนวนเงินพนัน
อืม จำนวนเงินจริงครับ
ใช่จำนวนเงินพนันในที่นี้ผมพูดได้เลยว่าขนาดนั้นสามารถเทียบเท่ากับธนาธนาคารกลางของญี่ปุ่นได้เลยครับ
มันบ้ามากนะ โอ้โห
มันขนาดที่ว่าอย่างขนาดเล่มสุดท้ายผมอ่านอาจจะมี จำนวนเงินที่ spoil เข้ามานิดนึงแต่ผมบอกได้เลยว่าจำนวนนั้นมันมันเกินแสนล้านนะ
คือเนี่ยแหละครับข้อเสียของการพนันนะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่มีขอบเขตจำนวนเงินพนันนะแต่ว่าก็คือนักเรียนที่อยู่ในแต่ละคนก็คือเป็นแบบคนที่แบบร่ำรวยแล้วแบบมียศสูงๆทั้งนั้นเลยฮะก็เลยแบบเวอร์วังฮะเราเลยอาจจะจับไม่ถึงตรงนี้จริงๆฮะ
ใช่ก็อาจจะพอเข้าใจได้อยู่ว่าเขารวยจริง
อ่ารวยแบบรวย
อ่าโรงเรียนเขารวยจริงๆ
รวยรวยแบบรวยเวอร์เลยฮะ
แต่ก็ใช้เงินทิ้งผังนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> อ่าครับผม
อ่าใช่ฮะแต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปฮะ มันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียฮะเพราะว่าชีวิตคนเราอ่ะแบบ คือมันไม่สามารถประเมินเป็นราคาได้จริงๆนะฮะการที่เขาให้ยกไปห้าแสนล้านล้านเนี่ยมันก็อาจจะ มันซื้อชีวิตหนึ่งได้อ่ะโอ้โหแต่ ความจริงมันไม่ใช่อ่ะผมว่าอย่างนั้นนะฮะผมว่ามันไม่ว่าเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถซื้อชีวิตคนคนหนึ่งได้ฮะแต่เรื่องนี้ก็สามารถแค่มีเงินจำนวนมากเท่านี้ก็สามารถซื้อชีวิตได้นะฮะ
ใช่บงการชีวิตคนได้ข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งของเรื่องนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของตัวละครที่ถูกเติมเข้ามาเรียกว่าตัวละครประกอบแล้วกัน
อืม อ๋อใช่ใช่ ในความคิดผม
ตัวละครประกอบเรื่องนี้เรียกว่ามาแล้วหายไปเลย
จริงๆ
มาแล้วหายไปเลย
รู้สึก รู้สึกแบบไม่ไม่เหมือนภาคหลักก็คือ ตัวประกอบอะขาดเสน่ห์ฮะแบบไม่น่าไม่น่าติดตามว่าเอ้ยมึงจะเป็นยังไงต่อนะเรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็อย่างคือมาปุ๊บหายมาปุ๊บหายไม่ได้แบบมาแล้วแบบน่าติดตามต่ออาจจะเป็นเพราะว่าเอ่ออะไรอะเนื้อเรื่องมันต่อกับภาคหลักด้วยแหละฮะมันก็เลยทำให้ต้องตัดตัวละครทิ้งไปก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียที่ผมว่าสำคัญอยู่ฮะ
ครับผม แต่มองในแง่ดีก็คือตัวละครเด่นจดจำง่ายครับไม่ไม่เยอะเกินไป
อ่า ก็คือเด่นๆก็คือจะมีหลักๆให้เห็นเลยฮะ
อ่า
แต่ว่า
สี่ห้าตัวแหละครับประมาณ
อ่ามีมีประมาณนั้นนะก็คือผู้ที่เหลือไม่เด่นคือไม่เด่นเลยฮะแต่ก็โอเคฮะถือว่าได้มาตรฐานนะ
<laughs> จุดเด่นที่สุดเลยนะไฮไลท์ของเรื่องเรื่องนี้ก็คือผมชอบความคิดเห็นที่เอ่อตัวของผู้วาดเองเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกให้ความสำคัญกับตัว character development ดีมาก
อืม
หลายๆเรื่องอย่าง อาจจะติดนิดนึงของเรื่องของแบบหลายๆเรื่องที่เอ่อ วาดมาหรือช่วงเรื่องนี้อาจจะขาดความที่ปูตัวละครนั้นมานิดนึง
อืมใช่ใช่ใช่เออ
ถ้าการที่จะปู story หรือการทำให้ คนเห็นถึงการพัฒนาของตัวละครนี้ไปเรื่อยๆเรื่องที่ยากมากครับ
จริงฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าเลยว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงนี้พอสมควร
อืมจริงอะจริง
อ่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำได้ดีมากฮะ
ก็อันนี้ก็เป็นจุดขายนะครับ แล้วก็เป็นจุดแข็งของเขานะครับ ฟังแล้วท่านผู้ชมสนใจก็รีบไปหาซื้อกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้หายากมากๆนะ เรียกว่าหายากกับภาคหลักอีกครับ เพราะว่าไม่รู้ทำไมนะอาจจะเป็นเพราะน้องแมรี่เขามีเสน่ห์จริงๆนะเขาเรียกว่าของขาดตลาดกันเลยครับ ก็แล้วก็อ้อลืมบอกไปนะสำหรับสาวกแฟนแมรี่นะครับก็ยังมีเดี๋ยวก็จะมีภาคนักแสดงแสดงนะ ก็ยังได้โมริ โมริคาวะครับมาแสดงอีกแล้วครับเป็นเทพโมริคาวะมาแสดงครับก็เรียกได้ว่าน่าติดตามมากเลยครับว่าภาพคนแสดงนั้นจะเป็นอย่างไรนะเพราะเธอก็แสดงดีมีมาตรฐานมาตลอดครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะครับเผื่อเอาไว้ใช้พิจารณาในการว่าท่านผู้ชมอยากจะลองไปอ่านหรือว่าอยากจะไปลองดูเมะอ่าลืมบอกไปฮะเมะยังไม่มีฮะก็เผื่อเผื่ออาจจะลองไปดู live action แทนนะครับ ก็เก็บไว้เป็น choice ตัวหนึ่งครับพี่ว่าคุณไม่ควรพลาดครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ